สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่หลายๆคนตามหาค่ะ ก็อยู่ที่นี่นะคะ ที่สวนของเรานั่นเองค่ะ ที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ บอนสีที่หลายๆคนตามหานะคะ ก็อยู่ที่สวนของเราค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นแรกกันนะคะ นั่นก็คือ
พญามนค่ะ พญามนนะคะก็จะมีลักษณะพื้นใบสีแดงคล้ำค่ะ ใบเป็นมันเล็กน้อย กระดูกและเส้นสีดำคล้ำนะคะ มีเม็ดสีชมพูเป็นปื้นกระจายอยู่ทั่วใบค่ะ หว่างหูสีเขียวก้านสีดำนะคะ มีทั้งความสวยและความหวานในต้นเดียวกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ บอนสีเข้มที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ นี่คือตะวันชิงภพค่ะ จะเห็นว่าเขามีความดุดันนะคะ ใบสีเข้มจนเกือบดำเลยค่ะ สวยงามมากๆอีกต้นหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต้นที่3นะคะ นั่นก็คือขุนไกรค่ะ ขุนไกรก็จะมีพื้นใบนะคะ สีโศกค่ะ มีกระดูกและเส้นสีขาวนะคะ มีวิ่งผ้าข้างกระดูกเนี่ยสีชมพูแก่นะคะและเลือออกมาค่ะ มีเม็ดสีขาวกระจายอยู่นะคะ และมีป้ายสีเขียวทับค่ะ มีก้านสีเขียวอ่อน มาดูต้นต่อไปต้นที่4นะคะ มีชื่อว่าไทยนิยมค่ะ ผู้ที่ตั้งชื่อให้คือคุณพิเชษฐ์สุดทูปนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีพื้นใบนะคะ เป็นสีขาวค่ะ กระดูกและเส้นสีเขียว มีเม็ดใหญ่สีแดงสดนะคะ ตรงหว่างหูเนี่ยมีเส้นสีแดงเลือค่ะ โคนก้านสีน้ำตาลเข้มค่ะ คอใบสีเขียวนะคะ ก็เป็นลูกผสมของแม่กองกับลูกไม้ใหม่ค่ะ
ต้นที่5ค่ะ ต้นที่5นะคะก็คือ พรไอ้ไข่ค่ะ ต้นนี้ พรไอ้ไข่นะคะ สีชมพูหวานค่ะ ใบก็เป็นบอนใบกลมนะคะ สวยงามมากค่ะ ตั้งชื่อตามไอ้ไข่ศิษย์วัดเจดีย์นะคะ
ต้นนี้นะคะ ก็เป็นบอนที่หลายคนตามหาค่ะ มีชื่อว่าผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ โดยลักษณะของเขานะคะ ก็จะมีก้านสีเขียวค่ะ พื้นใบนะคะ เป็นพื้นใบสีเขียว มีเส้นใบสีชมพู กัดสีชมพูนะคะ แล้วก็มีผ้าสีขาวค่ะ ใบเนี่ยนะคะ จะมีความคล้ายกับหนุมานออกศึกค่ะ แต่จะมีความแตกต่างตรงหว่างหูค่ะ หว่างหูจะยกแล้วหูใบจะม้วนเข้านะคะ สำหรับผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ ก็เป็นบอนสีที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังตามเก็บบอนสีเก่า ที่ ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ ต้นต่อมานะคะ นั่นก็คือ มหายมยักษ์ค่ะ มหายมยักษ์หรือว่าพี่ยักษ์ของเรานะคะ ก็อยู่ในตับ รามเกียรติ์ค่ะ หรือว่า แยกย่อยออกมาก็คือตับยักษ์ค่ะ ก็จะดูนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มป้ายแล้วค่ะ ป้ายสีแดง ถ้าเกิดว่ากัดสีแดงหรือกัดสีชมพูเต็มใบเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ลักษณะนะคะก็จะมีพื้นใบเขียวค่ะ เม็ดสีขาว กัดสีแดง หูใบเปิดกว้าง สะโพกกว้างนะคะ มีก้านสีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนะคะ บอนสีต้นนี้ค่ะ มีชื่อว่าม้าเฉียวค่ะ อยู่ในตับสามก๊กนะคะ ลักษณะของม้าเฉียวนะคะ มีพื้นใบเนี่ยเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีกระดูกและเส้นนะคะ สีขาวค่ะ เมื่อเห็นบอนสีม้าเฉียวนะคะ ก็นึกถึงความเป็นจีนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนะคะ นี่ค่ะ คือชินะบัญชรนะคะ ชินะบัญชรก็จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ เขาจะมีก้านสีดำ พื้นใบนะคะ มีสีเขียวค่ะ กัดสีชมพูค่ะ กระดูกและเส้นสีดำ ใต้ใบกระดูกจะนูนๆนะคะ ยิ่งแก่จะยิ่งสวยค่ะ และลักษณะพิเศษนะคะ เขาจะมีหูใต้ใบด้วยค่ะ ต้นต่อไปนะคะ นี่คือพระพันวษาค่ะ พระพันวษานะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ ก็จะมีพระพันวษาแดง พระพันวษาเขียว และพระพันวษาดำนะคะ ก็เป็นการแผงออกมานะคะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ เราก็ได้ทำคลิปอธิบายลักษณะ ของทั้ง3แบบไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะคะ สามารถไปย้อนดูได้ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ มีนามว่าทศกัณฐ์ค่ะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ หรือว่าตับยักษ์ค่ะ ลักษณะนะคะ มีก้านสีเขียวค้ำค่ะ ก้านมีเสี้ยนนะคะ พื้นใบสีชมพูค่ะ กระดูก สีเขียวนะคะ เส้นสีเขียวสะดือแดงค่ะ หูก็จะม้วนนะคะ แล้วก็มีเม็ดใหญ่สีขาวนะคะ เมื่อเริ่มกัดสีเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยค่ะ ต้นต่อไปนะคะ มีชื่อว่าเท้าสัตลุงค่ะ ก็เป็นบอนสีอยู่ในตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ก็จะมีก้านสีดำค่ะ ส่วนใบนะคะ พื้นใบสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็มีเม็ดสีชมพูนะคะ ผ้ากระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ เม็ดใหญ่สีแดงชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่านายทองเหม็นนะคะ อยู่ในตับวีรชนค่ะ ลักษณะนะคะก็จะมีพื้นใบสีแดงอมชมพูค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวอมเขียว มีเม็ดขาวใหญ่ผ้านะคะ ขอบรอบใบเขียวหว่างหูเขียวค่ะ รูปใบยกนะคะ หว่างหูชิด ก้านสีเขียวอ่อนค่ะ และมีเสี้ยนบางนะคะ สีน้ำตาลอ่อนค่ะ
ต่อมานะคะเป็นบอนสีตัวเทพค่ะ เทพมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือธาตุบางแก้วค่ะ เป็นบอนสีตัวเทพตัวแพงนะคะ ตอนนี้ราคาเขายังไม่ตกเนาะก็ยังราคาสูงอยู่ค่ะ หายากและหลายๆคนก็ตามหาค่ะ
บอนสีธาตุบางแก้วนะคะ เป็นบอนใบไทยค่ะ เป็นลูกผสมระหว่างบอนสีลูกไม้และบอนสีดาวเหนือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าพญาราชพฤกษ์ค่ะ ก็จะเห็นว่าใบใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นนี้ พญาราชพฤกษ์เนี่ยก็จะมีใบนะคะ คล้ายกับหลวงราชเสน่หาค่ะ แต่ว่าพญาราชพฤกษ์เนี่ยจะมีสีเขียวเข้มแล้วก็ใบยาวกว่านะคะ ก็จะเป็น อีกหนึ่งต้นที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าขุนช้างค่ะ อยู่ในตับขุนช้างขุนแผน ก็จะมีลักษณะนะคะ พื้นใบเป็นสีเขียวค่ะ กระดูกและเส้นสีเขียวค่ะ มีผ้าสีขาวอมชมพู แล้วก็มีป้ายสีแดงสดทับนะคะ ลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับคนกำลังกางร่มค่ะ ดูที่ใบนะคะ เหมือนคนกางร่มอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองค่ะ ก็ถือว่าเป็นบอนด่างรุ่นแรกๆในไทยเลยนะคะ พื้นใบลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีพื้นใบสีเขียวค่ะ มีเม็ดสีแดงและสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ แล้วก็จะมีแต้มด่างนะคะ ป้ายด่างสีขาวค่ะ ทรงใบเขาจะแหลมพลิ้วนะคะ มีก้านสีดำค่ะ เป็นบอนเก่านะคะ ต้นต่อไปนะคะก็เป็นบอนตัวเทพนะคะ มีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดค่ะ เป็นลูกผสมของลูกไม้ใบไทยและลูกไม้ใบกาบค่ะ มีอยู่ในตับเบ็ดเตล็ดนะคะ ลักษณะเนี่ยเราจะมีพื้นใบสีเขียวเข้มค่ะ มีป้ายสีขาวอมเขียวอ่อน กระดูกเส้นและเม็ดสีแดงสดนะคะ ก้านสีดำค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ ก็จะมีลักษณะใบใหญ่มากนะคะ มีสีแดงอมชมพูกัดทั่วทั้งใบเลยค่ะ แล้วก็มีลายจุดสีขาวนะคะ กระดูกและเส้นสีดำค่ะ ขอบใบสีเขียว ก้านสีดำนะคะ คล้ายกับศิลปะที่ระบายอยู่บนใบไม้ค่ะ ศิลาหุ้มทองก็จะมีทั้งหน้าทองแล้วก็หน้าแดงนะคะ ต้นสุดท้ายที่หลายๆคนตามหานะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า หนุมานเผาลงกาค่ะ ลักษณะของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีพื้นใบสีแดงเข้มสดเหมือนกับเปลวเพลิงเลยค่ะ ตรงปลายหูนะคะ ก็จะกัดสีเขียวเข้มค่ะ มีกระดูกและเส้นสีแดงกลืนกันไปกับสีใบเลยนะคะ เมื่อมองดูแล้วเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับเปลวเพลิงที่กำลังเผากรุงลงกาอยู่เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ บอนสีตัว นะคะสำหรับ 20 บอนสีที่ทุกคนกำลังตามหาค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมีต้นไหนกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ หรือว่าอยากได้ต้นไหนก็มาบอกกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับการปลูกบอนสีค่ะ แล้วพบกันใหม่ ทุกวันนะคะ เวลา 4:30 ค่ะ บ๊ายบาย